เพราะเขาเก็บปีนึงอะ
นี้เอาสักภาพหนึ่งเถอะ
เออมันก็เลยไม่มีที่ใส่
ชาวบ้านเขาก็เก็บปีนึงเหมือนกันเขาก็ปล่อยไว้ในถุงนั้นแหละ
เออ ไม่มีที่เก็บเนาะ
นะ
อ๋อก็เลอ
ก็ปล่อยไว้งั้นแหละ
โอ้ดี
เพราะเขาจ้างรถมาสีเคลื่อนที่เขาต้องสีทีเดียวหมดเลย
เออเออเออ
มีกี่เกียนเขาก็สี
แหมถ้าจะอร่อยแฮะ
อร่อยไหมอร่อยบอกสิอร่อย อร่อย
โบก็ยังกินไม่หมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
อืม
และไอ้บุ๊กกับไอ้เจ้านี่ไม่ไม่
อร่อย
เป็นไง
กิน
อร่อย
ไม่กิน
โอ้
นานๆถ้าอ้ว
ไม่
กินนะ
อยู่
แล้วยังไงไปกินข้างนอก
เออถ้าอ้ว
โอ
เนี่ย
อยู่นะถ้าอ้วอ้ยู่เราก็ตั้งทิ้งไว้มันก็จะกิน
ไม่เอาหนูอิ่ม
นี่
โอ้โอ้
แต่ถ้าอ้วไม่อยู่นะ
มา
สองคนมันไม่ตั้งเลย
เลอไปกินข้างนอกโอ้ขยันออก
ไปกินข้างนอก
อืม
มันต้องเอา
กินเนี่ย
เอาผ้าไปส่ง
เนี่ย
ไอ้บุ๊กมันโพสต์ขายผ้า
ผ้าอะไรอ่ะ
ผ้าเสื้อผ้าชุดนักเรียนเอ้ยชุดครูชุดข้าราชการนี่แหละ
เลอโอ
เออมันจะโพสต์โพสต์โพสต์ขาย
้ ขายออนไลน์อย่างเงี้ยเหรอ
เออพอตอนเช้าได้สักสิบกว่าชุด
โอ้เขาขายดี
ก็เอาละเจ้าไปส่งให้ทีมันก็ไปโรงเรียนเจ้าก็หากินไปสินอกบ้าน
เลอ เออโอ้
อืมอืม
เออก็ดีก็ดี
เพราะกลางวันไม่กินพอตอนเย็นไอ้บุ๊กกลับมาจากโรงเรียนปั๊บมึงสองคนออกไปแล้ว
อืม โอ้เออปล่อยเขาเออปล่อยเขา
บอกตามสบายอ้วตามสบาย อ้วก็เก็บกินของอ้วไป
โอ้
เออ
แล้วท้องยัง
อืม
ฮะ
ท้องยัง
ไม่ท้อง
ยังเหรอ
ไม่รู้เห็นมันเฉยๆนี่
อ๋อยังไม่รู้
เออ
ท้องอาม่าจะได้ไม่ไปเที่ยวแล้วเลี้ยงหลาน
เออ
ทีนี้อดเที่ยวแล้ว
<laughs> ต้องเลี้ยงหลานแล้ว เออ
เที่ยวได้ จะมาบังคับอะไรเรา
<chuckles>